โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character Gundam กันนะครับผม ในครั้งนี้เราก็จะอยู่กับจักรวาล ยู ซี และซีรีส์ Mobile Suit นิยายสั้นอย่าง เอ็ม เอส เอ็กซ์ ครับ Mobile Suit ในครั้งนี้ที่เราจะทำก็คือ Galbaldy Alpha นั่นเองครับ ตัวของ Galbaldy Alpha เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีมันไม่ได้ชื่อว่า Galbaldy Alpha นะครับ มันชื่อว่า Galbaldy ธรรมดา แต่มีการแบ่งเป็น Alpha และ Beta เนี่ยเกิดขึ้นมาจากที่ว่ากองทัพสามพันครับ มีการสร้าง Galbaldy เป็นของตนเองขึ้นมาเหมือนกันเลยกลายเป็นว่าต้องมีการแบ่งชื่อให้มันรู้ไปเลยว่าของใครเป็นคนสร้าง อัลฟาซีออนก็จะเป็นคนสร้าง ส่วนเบต้าสาพันก็จะเป็นคนสร้างนั่นเองครับ Galbaldy Alpha แรกเริ่มเดิมทีนั้นตัวของมันต้องไปปรากฏตัวอยู่ในแอนิเมชันของกันดั้มภาคแรกด้วยนะครับ หรือว่ากันดั้มของปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นั่นเอง แต่ถ้าว่าตัวของมันนั้นก็ไม่ได้ไปปรากฏตัวอยู่ในกันดั้มภาคแรกครับ เนื่องจากว่าตัวของอัลฟาเนี่ยมันเป็นเครื่องที่อยู่ในต้นฉบับดั้งเดิมของอาจารย์โทมิโนะ ซึ่งกันดั้มดั้งเดิมแล้วเนี่ยมันจะมีจำนวนตอนอยู่ทั้งหมดคือ ห้าสิบสอง ตอนครับ แต่ว่าเกิดเหตุหลายๆอย่างขึ้นในสมัยนั้น จนกลายเป็นว่าจำนวนตอนนั้นเหลือเพียงแค่ สี่สิบสาม ตอนเท่านั้น มันหายไป เก้า ตอน แล้วตัวของอัลฟาเนี่ยต้องอยู่ในจำนวน เก้า ตอนที่หายไปนั่นเองครับ Mobile Suit ที่อยู่ในต้นฉบับแล้วถูกตัดออกก็มีอยู่หลายตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น อีตัวก่อนหน้านี้เราก็เคยทำไปด้วยเหมือนกันนะ ก็คือกีกังคลิปโคตรเก่าเลย นั่นก็เป็นหนึ่งในบรรดาตัวที่ถูกตัดออกครับ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวของ Galbaldy Alpha นั้นจะเป็นเครื่องที่อยู่ในสงคราม หนึ่ง ปี หรือว่าปี ยู ซี ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า ครับ ซึ่งจะอยู่ในโปรเจกต์เปซุสของทางซีออน โปรเจกต์เปซุสเนี่ยมันจะไปพ่วงกับอีกโปรเจกต์หนึ่งด้วยนะครับ อีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือแผนการบำรุงรักษาแบบบูรณาการ ซึ่งจะเป็นแผนการที่ตัวของทางซีออนเนี่ยจะนำ Mobile Suit ที่มีอยู่แล้วมาทำการอัปเกรดให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แล้ว Galbaldy Alpha จะอยู่ในโปรเจกต์นั้นด้วย ตัวของ Galbaldy Alpha เนี่ยมันจะเป็นการรวมร่างกันนะครับฟิวชั่นระหว่างตัวของเกียงและเกลกุ๊กครับ เกียงกับเกลกุ๊กจะเป็น Mobile Suit mass product ของกองทัพซีออนนะครับ ซึ่งทางซีออนเนี่ยมีการสร้างเกียงกับเกลกุ๊กขึ้นมาแล้วให้ทำการแข่งกันว่าตัวไหนจะกลายเป็น mass product นั่นเอง เกียงเนี่ยจะเป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพสูงเป็นอย่างมากเลย แต่ว่าเป็นหุ่นบ้าบวกระยะประชิด ส่วนเกลกุ๊กสมรรถนะจะกลางๆ แต่สามารถต่อสู้ได้ทุกรูปแบบครับ เกลกุ๊กจะมีความอเนกประสงค์มากกว่า เกลกุ๊กก็เลยกลายเป็น mass product ส่วนเกียงเนี่ยก็ไม่ใช่ mass product ไป โปรเจกต์เปซุสและแผนบำรุงรักษา Mobile Suit แบบบูรณาการก็เลยนำตัวของเกียงและเกลกุ๊กมาฟิวชั่นมันซะเลย เพื่อที่จะให้หุ่นเนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงและสามารถต่อสู้ได้ทุกระยะนั่นเองครับประสิทธิภาพของเกียงจะเป็นเครื่องที่มีความเร็วความคล่องตัวและพละกำลังที่สูงครับ แต่เกียงเนี่ยจะมีจุดอ่อนที่ว่าเจ้าตัวไม่สามารถใช้งานอาวุธบีมที่เป็นปืนได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวเกียงเนี่ยเครื่องปฏิกรณ์พลังงานของ Mobile Suit นั้นมันไม่รองรับกับการใช้งานอาวุธบีมประเภทปืนนั่นเองครับ เครื่องปฏิกรณ์พลังงานของ Mobile Suit สามารถที่จะส่งพลังงานให้กับอาวุธบีมที่เป็น beam saber ได้อยู่ แต่อาวุธ beam rifle ไม่สามารถที่จะส่งได้เลย เลยกลายเป็นจุดอ่อนของเกียงไป ส่วนเกลกุ๊กเนี่ยประสิทธิภาพด้านการต่อสู้ความเร็วความคล่องตัวทุกอย่างนั้นจะต่ำกว่าเกียงเป็นอย่างมาก แต่เครื่องปฏิกรณ์พลังงานของเกลกุ๊กมันรองรับการใช้งานอาวุธ beam rifle นั่นเองครับก็จะกลายเป็นข้อดีไปแล้วเซ็นเซอร์ของเกลกุ๊กก็ดีกว่าเซ็นเซอร์ของเกียงด้วยนะครับเซ็นเซอร์ระยะไกลอะนะก็นะหุ่นมันเป็นหุ่นปืนนี่หว่าเซ็นเซอร์ระยะไกลมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วครับเป็นเรื่องธรรมดาไปเลย ตัวของ Galbaldy ก็จะนำข้อดีของทั้งสองอย่างนี้มารวมกัน กลายเป็นว่ากลบจุดอ่อนของทั้งสองตัวไปในทันที เป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพสูง perfect เป็นอย่างมากเลยของสมัยนั้น ซึ่งได้มีการสร้างเครื่องนี้ขึ้นมาจำนวนหนึ่งนะครับไม่ใช่ mass product นะสร้างขึ้นมาเพียงเพียงแค่จำนวนหนึ่งให้กับนักบิน S Pilot ของกองทัพขับเท่านั้น อาวุธพื้นฐานของ Mobile Suit จะมีแค่ สอง อย่าง อย่างแรกคือ beam rifle ซึ่งเป็น beam rifle ประเภทเดียวกับเกลกูครับอานุภาพ beam พอๆกับ ไอ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ของอามูโรนั่นแหละ อย่างที่ สอง คือ beam saber beam saber รูปร่างของมันจะเหมือนกับเกียงนะครับแต่อานุภาพที่ปล่อยออกมานั้นค่อนข้างที่จะน้อยกว่าของเกียง เลยทำให้ตัวของดาบเนี่ยจะไม่แรงถ้าเปรียบเทียบกับเกียงนั่นเอง อาวุธพื้นฐานของ Mobile Suit จะมีแค่ สอง อย่างนี้นะครับแต่ว่าตัวของเครื่องเนี่ยมันสามารถที่จะถืออาวุธอื่นได้ตามปกตินะครับไม่ใช่จำกัดแค่ สอง อย่างนี้ก็คือมึงจะไปพก beam rifle ของตัวอื่นก็ตามสบายเลย จะไปถือ beam saber ของตัวอื่นก็ตามสบายเช่นเดียวกัน ในส่วนโล่ของ Mobile Suit พื้นฐานนั้นจะเป็นโล่ของเกลกุกนะครับแต่ว่าจะมีเนื้อเรื่องบทหนึ่งนั่นก็คือ Assassin กีเลนก็จะมีการนำโล่ของแซกทูมาใช้งานด้วยก็นะมันถือของใครก็ได้อยู่แล้วธรรมดาครับชิวๆไปเลย ในตอนที่มีการพัฒนา Galbaldy alpha ขึ้นมาเนี่ยมีแผนการในการสร้างมันเป็นสอง type นะครับก็คือ Type A กับ Type B ตัวของ Type A จะเป็น Type ที่ต่อสู้บนโลก ส่วน Type B จะเป็น Type ที่ต่อสู้บนอวกาศครับการชำนาญไม่เหมือนกัน แต่ว่าตัวของ Type A เนี่ยกลับถูกยกเลิกการพัฒนาไปซะก่อนนะครับเนื่องจากว่า Type A เนี่ยมันไม่ใช่แค่เครื่องต่อสู้บนโลกเท่านั้น ตัวของซีออนต้องการจะสร้างมันให้บินภายใต้ชั้นบรรยากาศของโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยไอ้บ้า เทคโนโลยีบินบนโลกอย่างสมบูรณ์แบบนี่เป็นพวกไซฮัสเวย์เลยนะเว้ยเฮ้ยมันไกลไป แน่นอนอยู่แล้วครับว่าในตอนนั้นปี เจ็ดเก้า ไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาให้มันบินได้ เลยกลายเป็นว่า Type A ถูกยกเลิกการพัฒนาไป แล้วต่อมาก็คือ Type B Type B ก็คือ Type แบบปกติที่เราเห็นอยู่นี่แหละครับ Type B เนี่ยในเมื่อเป็นหุ่นอวกาศแล้วแต่ Type A ถูกยกเลิกไปแล้วว่ะงั้นก็ปรับแต่ง Type B ให้สามารถใช้งานบนโลกได้ด้วย แต่ไม่ต้องเอาให้มันบินได้นะ เอาให้มันสู้บนโลกได้ก็พอแล้วครับ เลยกลายเป็นว่า Type B เป็นเครื่องอเนกประสงค์ที่สามารถต่อสู้ได้ทุกพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกัน win-win กันไป ตามตัวของเนื้อเรื่องดั้งเดิมแล้วเหล่า S Pilot ของกองทัพเซออนก็จะได้กันทุกคนนะครับ อย่างชาเนี่ยก็จะได้ด้วยเพราะเครื่องนี้มันมีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าเกลกุ๊ก ชาไม่ควรจะขับเกลกุ๊กที่เหมือนของคนอื่นครับต้องไปขับ Galbaldy แทน แต่ก็ถูกตัดออกไปนั่นเอง แล้วไม่เพียงแค่นั้นลูกน้องของชาก็จะได้ใช้งานเครื่องนี้ด้วยนะครับ ลูกน้องของชาที่รับการยืนยันว่าขับเครื่องนี้คือแพ็กเดเลียน เจ้าตัวเนี่ยเป็น Esper นะครับ มึงมี new type และยังมี Esper อีกด้วย เพื่อนของกีเลนซาบี้ที่ชื่อว่าทาวาลิงก็ได้ขับเครื่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ถูกตัดออกตามต้นฉบับอะไอตัวทาวาลิงเนี่ยคือหลังจากที่กีเลนซาบี้ตายปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่าเจ้าตัวนั้นมาเป็นผู้บัญชาการการรบแทนซะอย่างนั้นไม่ได้ขับหุ่นออกไปสู้เลยครับ พวกนี้จะไม่นับว่าเป็นการปรากฏตัวอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าเป็นบทที่ถูกตัดออก การปรากฏตัวอย่างเป็นทางการที่นับเลยก็จะมี Assassinate กีเรนที่เป็นตัวของมังงะครับ นักบินเนี่ยคือฟีเลียสทีม ได้ใช้เครื่องนี้ต่อสู้ที่ไซทีกับกลุ่มรัฐประหารที่มีการขับกูฟคัสตอมครับก็เป็นการต่อสู้อย่างสูสีก็รอดมาได้ทั้งคู่ไม่ตายซะอย่างนั้น ต่อไปจะเป็นเหตุการณ์ปี ยู ซี แปดสิบสี่ บทอนาฮามแรปตัวของบทอนาฮามแรปเนี่ยได้มีการพูดว่า Mobile Suit จำนวนหนึ่งนะครับได้ถูกส่งไปที่แอ็กซิสแล้วไปพัฒนาให้กลายเป็น Galbaldy High Mobility ส่วนอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยอยู่กับฝั่งกองทัพสหพันธ์ก็เอาไปพัฒนาให้กลายเป็น Galbaldy Beta Galbaldy Alpha รุ่น High Mobility จะเป็นการนำ unit thruster ของเกลกุ๊กรุ่น High Mobility มาใช้งานแทนนะครับ โดย unit thruster จะมีส่วนขาสองข้างและ backpack ด้านหลังอีกหนึ่งตัว โดยความสามารถเนี่ยจะเพิ่มให้มีความเร็วความคล่องตัวที่สูงมากยิ่งขึ้นในการต่อสู้บนอวกาศ ซึ่งเดิมทีตัวของ Galbaldy Alpha มันก็เป็นหุ่นอวกาศอยู่แล้ว speed ก็สูงขึ้นไปอีก ความคล่องตัวก็สูงขึ้นไปอีกนั่นเองครับ สมรรถนะถือว่าดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมาก รวมไปถึงอาวุธก็ยังมีการเปลี่ยนพร้อมกับอัปเกรดด้วย อาวุธอย่างแรกเลยก็คือตัวของ beam rifle จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น beam rifle ของเกลกุ๊กเจ ซึ่ง beam rifle ของเกลกุ๊กเจเนี่ยสามารถที่จะยิงรัวได้ด้วยครับ อัปเกรดแล้วอยากยิงนัดเดียวมันไม่พอ ยิงกลมันซะเลยสบายใจกว่า อย่างที่ สอง ก็คือตัวของ beam saber ครับ beam saber เดิมทีจะเป็นรูปร่างแบบของเกียง ซึ่งจะมีอยู่เล่มเดียว ตอนนี้จะมี สอง เล่มนะครับ เล่มที่สองเนี่ยจะเป็นของเกียงเลย เอาของเกียงมาใช้งานเลยครับ ต่อไปจะเป็นอาวุธที่ สาม ที่มีการเพิ่มเข้ามาก็คือโล่ครับ เอาโล่ของเกียงมาใช้งานเลย ฟังก์ชันก็จะเหมือนกับของเกียงทุกอย่างก็คือจะมีระเบิดแล้วก็จะมี missile นั่นเองครับ beam saber ของเกียงก็จะถูกเก็บไว้ที่โล่ ส่วน beam saber ของ Galbaldy อยู่แล้วก็ถูกเก็บไว้ที่ตัวของมันเองตามนั้นครับ High Mobility จะถูกขับโดยนักบินลิคาโดซึ่งเป็นลูกน้องของควาโทหรือว่าชาในตอนที่อยู่กับเอลโก้นั่นเองครับ ในตอนที่ชาอยู่กับเอลโก้เนี่ยก็ให้ลิคาโดนั้นขับเครื่องนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องในปี แปดสิบเจ็ด ภารกิจในปี แปดสิบสี่ คือการคุ้มกันควาโทหรือว่าชาจากแอ็กซิสไปที่ดวงจันทร์นะครับ เพราะว่าต้องการจะส่งข้อมูลบางอย่างให้กับทางอนาฮามอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง แล้วก็ได้มีหน่วยทีทานหน่วยหนึ่งมาขัดขวางเอาไว้นั่นคือหน่วยทีทานที่ เจ็ด นำโดยเพลเรเดอร์ ดี ทู การต่อสู้จะเป็นยังไงก็ไปดูในเพลเรเดอร์ ดี ทู ก็แล้วกันนะครับ โอเค anime HIME ครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。